ตัวหน่วง
หน่วง
คือมาทั้งประเทศมาที่นี่เลยเหรอ
มึงอย่าอวยตัวเองไอ้เหี้ยพวกมึงอะไอ้สัตว์อย่าอวยตัวเองเยอะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวก็หน่วงรอดูเลย
เลยจอดรถเป็นระเบียบเลยจอดรถเป็นระเบียบเลย
เฮ้ยแท็กขาวมาว่ะผ่านแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยแท็กขาวมาว่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่แม่งรวยรวยอึ้มอึ้มอ่ะ รวยรวยอึ้มอึ้มอ่ะ
อ้วนชัวร์มีแฟร์เก่าด้วยเนี่ยคน
นี่ตอนแถวตอนแถวเลยตอนแถวเลยตอนแถวเลยเนี่ย สวัสดีครับแล้ว
ไอ้จัดคิวให้จัดเรียงคิวให้เรียงคิวครับ
ไปเรียงคิวดิไทย
กรอกแบบฟอร์มกรอกแบบฟอร์มที่
ต่อคิวดิต่อคิว
โอ้โห
แต่เป็นสัญภาพดีๆครับ
เรียงคิวดิมันเรียงคิวดิ
ต่อคิวก่อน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 
ต่อคิวจอดรถเป็นระเบียบไอ้เหี้ยใครมาคิว
ต่อแถวต่อแถวต่อแถวไป
ถามชื่อมันด้วยถามชื่อมันด้วย
แถวตอนลึก
เอาเบื้องต้นก่อนนะเบื้องต้นนะถามพวกมันเบื้องต้น
present ทุกอย่างแม้แต่เงินในบัญชีมีเท่าไหร่ออกมาให้หมด
บอกความจริงทุกอย่าง
ผมรวยครับอยู่เฉยๆผมก็รวยอย่างเงี้ยให้หมด
บอกความสามารถของตัวเอง ถ้ารวยก็บอกว่ารวย
โอ้350,000 350,000โอ้ยยังไม่ไหวยังไม่ไหวเลยเนี่ย350,000
ไม่เกี่ยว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  ไม่มีเกณฑ์ไม่มีกำหนดว่าต้องมีเงินเท่าไหร่มีของอะไรไม่กำหนดไม่กำหนด
อะไรบ้าง
กล้ามา ไปต่อแถวใครมาสมัครไปต่อแถว
มึงรอก่อนมึงรอก่อน
ตอนลึก
เฮ้ยเฮ้ยมาลืมๆว่ะลืมๆว่ะ ลืมๆเลยว่ะ
เลยเยอะอะไร
อาตี๋อาตี๋
ครับ
มีเรื่องคุยด้วยนะครับ
อะไร
รถอะไร
นี่ไผ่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 
คุยมาตรงนี้เลย
พูดเลี่ยโอ้โห
อะไรมึงเป็นไร
อันนี้อะไรอันนี้อะไร ฝากดูพี่เอิร์ธหน่อยได้ไหมคนที่เป็นดารา
อ๋อไอหน้ากากคุกกี้โอเครู้ละ
ใช่ใช่ใช่
ดาราอะไรวะ
พี่พิมพ์ใน Google นะพี่เอิร์ธ วิศวะอะไรสักอย่าง เขาเป็นรุ่นน้องพี่ตูน
โอ้โหทำไมคนยากเข้าน้อยจังอ่ะ
ให้เต็มที่นะเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่
ไหนคนไหนดาราครับผมอยากเจอดาราครับคนไหนดาราครับ มาข้างหน้าหน่อย
ดาราคนไหนดาราคนไหนดารา
มานี่ครับดารา
ยกมือยกมือมีดาราหรือเปล่าแบบ
ดาราหรือเปล่าอยู่ไหนครับดาราครับ
ดังๆเลย
บุญส่งไปโพสต์บาสใหม่ดิ
ผมแก๊งผมยังไม่เคยมีดาราครับ แก๊งผมยังไม่เคยมีดาราครับดาราผมอาจจะพิจารณาเป็นพิเศษครับผม ผมอยากได้ดารา
ถ้าเป็นดารา OnlyFans นับไหมครับ
ไม่ครับ
ใครมีข้องอะไร
ดาราอะไรครับลุงดาราอะไรครับ
ไม่ใช่
ดาราแรง
นะนะมีดียังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไหนคนไหนดาราครับผมคนไหนดาราครับ
ดาราอะไรอะลุง
ดาราแรงครับ
ดาราไงดาราไง
อันนี้รู้อันนี้รู้เลย
ดาราออกมานี่หน่อยครับผม
เฮ้ยโจดีตีโจดีจี
เฮ้ยไอตัวนี้
ตำรวจนี่ว่าไงตำรวจนี่ว่าไง
โอ้ยตัวนี้จี๊ดจัดเลย
เลยต่อคิวเลยครับไม่ต้อง
มีคนให้สเก็ตมาด้วยครับ
ไปเตรียมตัวเฮ้ยเราจะไม่บอกนะว่าเฮ้ยเราจะไม่บอกนะเราจะสมัครอะไรบ้างอ่ะให้คนเขาเตรียมตัวเองนะเตรียมความพร้อมเองนะเราจะเรียกทีละคนนะครับเราจะเรียกทีละคนนะเราจะไม่ให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวมันจะรู้ไงแล้วมันจะก๊อปได้รู้แนวทางได้
เอาดารามาก่อนดาราต้องเส้นเต๋เราต้องเอาเด็กเส้น
เด็กเส้น
มาก่อนเด็กเส้นมาก่อนมานี่ดารา
แซงมาได้หมดดารา
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวดารา
ดาราครับดาราแซงหมดครับ
ท่านเอิร์ธครับเชิญหน้าผมนะครับมานี่มานี่ครับท่านเอิร์ธครับ
ดารา
นั่นแหละถือประแจรอด้วย อ้วนกันด้วย
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นเลย
นะครับสัมภาษณ์ดาราด้วยสัมภาษณ์ดาราด้วย
ตัวนี้บอกแล้วตัวจี๊ดตัวเนี้ย
ดาราสอบก่อนเลยครับ
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาดารา
เดี๋ยวไปสอบในโรงรถไปสอบในโรงรถครับต้องไปสอบในโรงรถแบบ
ดาราเดินมาคนแรกเลยดารา
ไปครับ
เชิญครับเชิญครับผม
เวลาลงรถเลยไปลงรถเลย ลงรถเข้าไปในโรงรถลุงเดี๋ยวคนอื่นมันรู้
อย่าให้คนมานะมึงดูข้างๆไว้ด้วยนะ
มึงล็อกไว้เลย
มานี่เต๋
ไปอยู่หลังบ้าน
เข้าไปเข้าไปเข้าไปครับ
ดาราเพื่อนที่เรียนเลยลุง
ชั้นบนไหมชั้นบนไหมมันดู
จาก
แคสห้องแคส
ใช่ใช่ใช่ผม
ที่ขาซ้าย
บอกเลยตัวนี้จี๊ดจัด
กินเรียบร้อย
ไปดูคิวไว้ไปดูคิวไว้ดูหลังบ้านให้ด้วย
เข้าไปเชิญครับเชิญครับเชิญครับตีเข้าไป
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อันนี้ถือว่านี่เป็นโต๊ะแล้วกัน
ติไปห้องข้างบนไหม
มานี่ครับมานี่ครับ
นี่แหละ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 
เชิญเชิญ
โอเคได้
เชิญที่นี่ครับดารามานี่สิดารา
ตรงกลางเลยครับตรงกลางครับ
ดาราครับ
ดาราดาราวันนี้นี่
อ๋อมันเป็น character เขาครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ข้อเข่าไม่ค่อยดีเหรอครับเนี่ย
ดาราโชว์เลยครับมีอะไรมีดีอะไรยังไง
นั่งลงนั่งลงครับลงนั่งลงนั่งลง
กดนั่งยังไงอะลุง
มายืนครับยืนคนสมัครยืน
ยืนครับคนสมัครยืนเลยครับ
ยืนเลยยืนเลย
เอ้า
เออ
ไอ้เหี้ยฮาว่ะไอ้ตี
คนแรกครับ
ฮาว่ะ
เข้ารอบเลยเข้ารอบเลย
เข้ารอบปะเนี่ยไอ้เหี้ยฮาว่ะฮาจริงฮาจริงไอ้เหี้ยมุกอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
อะไรอ่ะ
เอาดี
แต่ว่าเมื่อกี้
เออดี
ตอบเห็นแวบๆแต่ไม่ทันเลยโอ้โห
ผ่านผ่านฮาเกินฮาเกินมุกนี้ฮา
นี่ฮานี่ฮาผ่านผ่านผ่านคณะกรรมการนะเฮ้ยพวกชั้นบนน่ะมึงมีคนละ1 คะแนนนะในการที่จะเลือกโหวตว่าผ่านหรือไม่ให้ให้คะแนนเขาหรือไม่ให้ส่วนว่ากรรมการกิตติมศักดิ์มีคนละ10 คะแนน
ทำมือเป็นรูปตัว R ดิเป็นอะไรสลบ
เฟ้นหาไงเฟ้นหา
สภาพ
แดดมันแรง
แดดมันแรง
เรียกหมอมาด้วยดิพี่โนฉีดยา
เรียกหมอเป็นไหม
เดี๋ยวผมเรียกให้
เรียกมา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 
แม่งคนแรกก็ตายหาซะแล้ว
โอ้ยเนี่ยตัวนี้จี๊ดจัดเลยบอกเลย
เอ้ยไปบอกผู้เข้าสมัครหน่อยว่าไปกินน้ำอะไรให้พร้อม
ขอพูดไม่ได้ครับขอพูดไม่ได้ครับจะได้ไม่เสียเวลา
ขอแล้วขอแล้ว
ไปกินน้ำ
พูดได้ไหมพูดได้ไหม
พูดได้
ไปอาบน้ำนอน
ได้ยินนะครับได้ยิน
อะไรให้พร้อม
ไอเดี๋ยวพูดได้เขาพูดได้เขาพูดได้ต่อสัมภาษณ์
โอเคโอเค แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรเนี่ย
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมจรัญสนิทวงศ์
จรัญสนิทวงศ์อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
25ครับ
25อยู่ในประเทศมานานยังครับเนี่ย
ไม่นานมากครับ
เพิ่งมา ไอ้หนุ่มเองมีเองคิดอะไรอยู่ถึงมาสมัคร JK ครับ
ชอบครับ ทีมนี้เท่ครับ
ไม่ถามวีรกรรมมันบ้างเหรอ
แค่นี้เหรอ
ชอบตรงไหนบ้างครับ
มึงรู้แค่นี้เหรอ
ชอบ
แค่ชอบก็เท่แค่นี้
ทีมนี้หัวร้อนดีครับ
หัวร้อนเพราะอะไรวะฮะ
เวลาเล่นด้วยแล้วครับชอบหัวร้อนครับ
ใครหัวร้อนอ่ะใครหัวร้อน
หลายคนครับเวลาโดนก็ร้อนหมดครับ
อ๋อทุกคนบอกเขาไป
ร้อนดิเฮียไม่อยู่ดีไม่พูดไอ้เฮียขับพอพุ่งลงมา ร้อนดิ เป็นใครก็ร้อนแหละ
เลือดมันร้อนนะครับ
ไอ้แล้ว เล่าวีรกรรมมาดิทำอะไรมาบ้างนะให้หนู
บิดพยาบาลครับ
บิดเงินพยาบาล
โดนแบล็คลิสต์แล้วครับ
โดนไปแล้วด้วยแบล็คลิสต์ด้วย
ตอนเนี้ยเหรอ
ในกระเป๋าไม่มีตังค์ครับมีแต่ใบเสร็จหมอ
โอ้โห ชีวิต มีสโลแกนไหมประจำตัวมีเปล่า
ยังไม่ได้คิดครับเดี๋ยวมาใหม่
ทุกคน
มีใบด้วยบอกเขา
ถ้าจะสอบผ่านง่ายขึ้นนะครับต้องหา3-4ให้ผมคันหนึ่งนะ
ได้ครับผมมีครับเดี๋ยวผมกลับไปเอาให้
พูดถูกคนกูบอกเลย
ผมมีรถเยอะครับแต่ผมไม่เอามาใช้
เห็นมึงขับมอไซค์ก็โง่มาผมมีรถเยอะ
ขับเวฟอ่ะ
คนเราต้องปลอมตัว
สีเหลืองด้วย
อ๋อจริงๆแล้วเป็นประธานบริษัทใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมึงเป็นยามประธานยามหรือเปล่าดูดีๆนะฮะ
ประธานบริษัทที่ผมจับหัวเล่นนะครับบอกไว้ก่อน
ผมถามหน่อย speed rap นี่เขาแรปดีไหม
ไม่ดีครับ
บอก 40-50 ปีได้อีกสีหนึ่งโอเคจดไว้ด้วยนะทุกคนคนแรกเราจดไว้
เราจะจดไว้จดไว้
จดไว้เราจะคัดกันอีกวันว่าใครได้หรือไม่ได้
มึงวางเลยแล้วมึงให้เขา
คนนี้ชื่ออะไรนะวงสกิดวัง
จรัญสนิทวงศ์ครับ
จรัญสกิดวงจดชื่อไว้ จดไว้ส่งคนแรก
จะเอาคนเข้าแก๊งยังจำไม่ได้คนแรก
ลุงเมื่อวานมันไม่ได้ชื่อนี้นี่เมื่อวานกันอะ
เอาไปเอาออกไปเอาออกไป เอาคนต่อไปเข้ามาไปคนต่อไปมา
เอาไปดึงโบ๊ะไอ้กี้
จดไว้ด้วยนะจดไว้ด้วยนะไอ้เหี้ยกูเอาจริงนะเนี่ยจดไว้ด้วยนะ
เฮ้ยมึงจดข้างบนมีคนละ1คะแนนนะต่อคนนะ
เดี๋ยวทุกคนต้องมาเปิดโหวตกันนะว่าสนใจใครเป็นพิเศษนะข้างบนอ่ะ
ไปไหม
เปิดตะโกนนะ
ต้องเปิดตะโกนเลยคนนี้ไม่ได้ยินครับข้างบนไม่ได้ยินครับ
เบิกคนต่อไปไหม
ไอ้เบิกมาเลยพี่
โอเค
เนี่ยถ้าเปิดตะโกนทั้งคนทั้งหน้ามันจะได้ยิน
ไอเอาเมื่อกี้เอาคน
ไม่ไกลขนาดนั้นครับมันไม่ไกลขนาดนั้น
ไม่ได้ยินหรอกข้างหน้า
ข้างหน้าอยู่ไกลอยู่
ไอคนแรกชื่อวงสนิทวังนะ
เฮ้ยกูยังไม่เคยได้ลายเซ็นจากดารา
สนิทวงพี่
กูยังไม่เคยได้ลายเซ็นดาราเลยต้องขอสักครั้งในชีวิตแล้วแหละ
ฮะ
ขอทำไม เจอตัวเป็นๆไปเลย
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีฮะชื่อบัณฑิตฮะ
ตะโกนด้วย
ตะโกนด้วยครับตะโกน
ตะโกนด้วย
สวัสดีฮะชื่อบัณฑิตฮะ
บัณฑิต
บัณฑิตเทม
รู้จัก JK ได้ไง
อ่ะเอ้ารู้จักเป็นแก๊งในเมืองนี่แหละฮะเห็นตีคนนู้นคนนี้บ่อยฮะชอบโดนถ่ายตังค์พอดีเลยฮะ
ชื่ออะไรแนะนำตัว
ชื่อ
โดนลุงสก๊อตถ่ายตังค์ฮะ
ชื่
อะไรมึงแนะนำ
อายุ
ชื่อมึงอ่ะ
อ๋อชื่อบัณฑิตฮะอายุ8 ขวบฮะ
8 ขวบ
ใช่ฮะ
เจ๊กยังไม่รู้ที่ภาวะไปไหนก็ไปกลับไปก่อนไอ้เหี้ยถึง15มันค่อยเข้ามา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เด็กก็มีหัวใจหรือเปล่า
เหี้ยนี่คนนี้อายุ8 ขวบมึงเดินป่อเลยแล้ว8 ขวบเนี่ย
เหี้ยนี่มึงสักทั้งแขนเลยเหี้ย8 ขวบไอ้สัตว์
8 ขวบมึงแอบแม่ดูดบุหรี่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กูโต
เราอยากเป็นตัวบวชแล้วก็ต้องเปิดหรือเปล่า
มึงรู้จัก JK ได้ไงนะบอกว่ารู้จักในเมือง
ใช่ฮะ
แล้วทำไมถึงมาสมัครวันนี้เพราะอะไร
อ๋อเห็นเปิดรับนะฮะก็เลยอยาก
ขับแท็กด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีทรัพย์สินอะไรบ้างบอกมาสิ
มี
ในตัวมีอะไรบ้าง
รถมีฟูเรียมีแท็กมี R32 มี200 โลมี80 โลฮะอาวุธมีไม้ผูมีไม้ผูบวก4กับค้อนบวก5ฮะตังในบัญชีมี350,000ฮะแค่นั้นแหละ
โอเคมีความสามารถพิเศษหรือเปล่ามึงอ่ะ
ต้องมีจุดเด่นของตัวเองนะ
จุดเด่นที่ไม่เหมือนใครอ่ะมีหรือเปล่าถามเนี่ย
มีฮะ
อะไร
พูดติดอ่างฮะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่มันเป็นความสามารถพิเศษยังไงอ่ะ
อันนี้ก็มี
คิดนะฟังนะ
ไอ้จุกก็มี
ตรงเนี้ยขาดตรงเนี้ยใครติดอ่างบ้างก็ไม่มี
ไอ้จุกไง
โอ้โห
กูติด
ติดอ่าง
กูติดอ่าง
มี
แต่ตอนนี้ไม่ไปแล้ว
ความสามารถพิเศษก็เล่นไม้ฮะ
ไม้ทำไม
ไม้บวก4
ไม้มึงทำไมไม้มึงบวก4มึงทำอะไรได้
เอาเล่นมาเชไงก็เล่นเหมือนมาเชไงมันก็บู๊ได้เหมือนกันนั่นแหละ
มีเรื่องเล่าอะไรเล่าให้ฟังสักเรื่องไหม
โอ้ยเรื่องเล่าอ๋อนี่ไง
มา
นี่เพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆเลยคือแบบโดนยายไล่ออกจากบ้านมาเพราะว่าไปติดสามมาแล้วแบบโดนไล่ออกจากบ้านไปประมาณ 2-3 วันเลยอะไม่ให้กลับบ้านเลยอะแล้วกลับมาทีนึงคือแบบยายเผาชุดทิ้งหมดเลยบอกว่าแบบมึงจะไปไหนก็ไปแล้วยายก็ไล่ออกไปเลยแล้วทีนี้ก็แบบตัวคนเดียวแล้วทีนี้นั่นแหละเศร้าไหมล่ะโคตรเศร้าเลยวะ
เรื่องเหี้ยเลยเนี่ย
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เรื่องเหี้ยเลย
นี่คือแบบความหลังชีวิตนะ
อ๋อความหลังชีวิตแล้วตอนนี้อยู่ไหนอยู่ตอนนี้อยู่ไหนอยู่โดนไล่ออกมา
อยู่คนเดียวฮะก็เลยแบบ
ไม่อยู่คนอยู่คนเดียวอยู่ไหนอยู่คนเดียว
อยู่อพาร์ตเมนต์ชมพู
อพาร์ตเมนต์ชมพู
เออชมพู
ใช่
กี่แสนวะ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นซื้อมา1.2 ล้านอ่ะ
เออรวยรวยหาเงินได้โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เห็นไหมกูมองคนไม่ผิดไอ้เหี้ย
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
ตะโกนด้วย
ผม
ตะโกนตะโกนตะโกน
ผมชื่อร้อยครับ
ร้อย
ร้อยมากครับ
ร้อยนามสกุลอะไร
มากครับ
ร้อยนามสกุลมาก
ครับผม
แปลว่าร้อยมาก อายุเท่าไหร่
อ๋อ20ครับ
20
ใช่ใช่20ครับ
ขอถามให้ผลหน่อยว่าวันนี้มาทำไมถึงมาสอบเข้าสมัครเป็นคนในแก๊ง JK เพราะอะไร
อ๋อเห็นในทวิตเขาประกาศไว้แล้วครับผมอยากมาลองดูกับตัวเองสักครั้งหนึ่ง
เคยรู้จัก JK มาก่อนไหม
อ๋อผมไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ว่าผมรู้จักผ่านบางจัดครับผมเห็นเขาไปเลี้ยงวัวบ่อย
แค่มึงเห็นเขาเลี้ยงมึงเคยเห็นเขาเลี้ยงวัวปุ๊บมึงก็เลยจะมาอยู่แก๊งเนี่ยเหรอ
แล้วเขาเท่ยังไงอ่ะบางจัดเท่ยังไงตอนเลี้ยงวัว
เขาใส่ชุดยืนเอ็กมากเลยครับเวลาเลี้ยงวัว
ชุดยืน
จำได้ไหมมั้ง
จำได้คุยกันครับผมทักเคยคุยกับเขา
แล้วมึงคิดว่ามึงมีดีอะไรอะที่จะมาอยู่ใน JK อะมึงคิดว่าตัวมึงเองอะมีข้อดีอะไร
เพราะผมใช่ไหมผมมีใจ
ใจตะกี้มันก็บอกใจ
ผมร้องเพลงเพราะด้วยอ่ะไม่ใช่ดิต้องร้องเพลงได้ไม่ใช่ร้องเพลงเพราะ
ไหน
แล้วเพราะอันนี้
เพลงเดียวนะเพลงเดียวนะเอา30 วินะครับ30 วินะ
โชว์มาโชว์มา30 วิ
แป๊ะซะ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 
ปาปั๊บปาปั๊บปาปั๊บ
แป๊ะซะแป๊ะ
ปาปั๊บปาปั๊บปา
นี่เล่นหมดเลยอ่ะผมเล่นได้เล่นเลย
ช่วยไงกูช่วยไง
นั่นแหละผมจะเล่นแบบนั้นแหละครับเมื่อกี้
นี่คือความสามารถทั้งหมดที่มี
ครับผมทำอะไรได้บ้าๆครับถ้าผมทำอะไรผมทำได้หมดเลยทุกอย่างครับบ้า
ๆได้หมดเลย
ใช่ครับเพราะว่าในฉายาวงการผมว่าหนูท่อครับ
หนูท่อ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคโอเคโอเคประมาณนี้รอฟังผลวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อร้อยมาก
ร้อยมาก
ร้อยนามสกุลมาก
ใช่ครับครับผม
อ๋อร้อยนามสกุลมาก
ใช่ครับร้อย
โอเคหนูท่อโชคดีแล้วกัน
ขอบคุณครับ
เราจะบอกผลประกาศผลวันพรุ่งนี้โอเคครับไป
เพราะผมจะกลับมายืนที่นี่อีกครั้งครับ
เฮ้
ย
ผมได้
ร้อยมากร้อยมาก
เดี๋ยวไปรุ่นบ็อกซิ่งมาเลยสัตว์สวัสดีครับ
โอ้โหว่าดีครับน้ำจอยหน่อยครับ
ชื่อแทยัง
ตะโกนนะครับเปิดตะโกนด้วย
ครับ
โอเคครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแทยังครับ
ชายังอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ20ครับ
อายุ20เหรอครับทำไมถึงมาสมัครเข้า JK อะครับ
อยากใส่สูทดำครับ
อยากใส่สูทดำเหรอครับ
ครับ
แค่นี้เหรอครับ
ครับ
แล้วคิดว่าตัวเองมีอะไรดีพอที่จะเข้า JK อะครับ
ผมต่อยเป็นอยู่ครับ
ต่อยเป็นเหรอครับแล้วประเทศนี้เขาใช้ต่อยกันเหรอครับ
ผมเล่นไม้เป็นนะแต่ไม่มีไม้
อ๋อคือมาแต่ตัวทุยแก๊งใช่ไหมครับ
ครับ
ไปหาดาบหน้าก็คือจะมาไถคนในแก๊งนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับฟาร์มเอาครับ
แล้วพอได้ปุ๊บก็ออกไปอยู่แก๊งอื่นใช่ไหมครับ โอเคไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แล้วในเมื่อมึงไม่มีอะไรมาโชว์อย่างนี้มึงมีความสามารถพิเศษไหมครับ
มีครับผมร้องเพลงได้ครับ
แล้วเพลง
ดูทรงน่าจะได้ว่ะขอสักเพลง
โชว์ขอสักเพลงเอาเพลงที่ตัวเองมั่นใจที่สุดเหรอครับ
เป็นเพลงเกาหลีของแทยังครับ
โอ้ใช่เหรอครับแทยัง อยากฟังเกาหลีเขาเรียนสไตล์พอดี
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับ
เอาละครับ
แม่นั้นมาได้ฮาจิมาเนกาจูลาเฮดิชานา เป็นกันยัดมาโซโลโอโซโลเดมวจะโนบิวโก
เกาหลีแบบเรียบด่วน
ฮัลโซลงเว
ประมาณนี้
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นเพลงเกาหลีที่ออกแนวลูกครึ่งทางญี่ปุ่นนิดนึงนะฮะมีสดิคือเด็กเคด้วย เด็กคือเด็กเคด้วยถือว่าได้ครับเราลองเอาไปปั้นเป็นเคป๊อปได้นะฮะโอเคมีคำคมอะไรส่งท้ายไหมก่อนจะไปวันนี้
ผมอยู่อินครับ
ผมอินอะไรครับผม
อินทอนครับ แค่นี้ครับ
โอเคไปครับโชคดีประกาศผลพรุ่งนี้ครับรับฟังผลด้วยขอบคุณมากครับที่มา
ไม่ค่อยยังไม่เจอคนมีของ
ลุงครับคนนี้มีบริการด้วยครับลุงครับ
ยังไม่ค่อยเจอ
มีบริการด้วยครับ
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เจ็ดด้วยสัตว์เจ็ดลงหน้าบ้านด้วย
ไอ้เฮียนี่ทรงดีว่ะ
อยู่นั่นแหละอ่ะนำตัวหน่อยครับนำตัวหน่อย
ผมบุญชัยครับผมชื่อบุญชัยครับ
โอ้โหแม่งเสียงไม่เหมาะกันหน้ามึงว่ะเฮีย ฮะมึงเป็นนักเลงเป็นเสียแต่มึงบุญชัยแล้วหวานเลย ไอ้เหี้ยเอาไปดิ
ครับผมบุญชัยครับ
นามสกุลอะไร
ถามว่าผมไม่เหมาะกับหน้าผมเหรอคุณ ดูตาผมด้วย
ทำไมวะ ตาเป็นอะไรอ่ะ
ผมมีตา
ไม่กูถามว่านามสกุลมึงอะไรนามสกุลมึงอะไร
โลซิกกี้ครับโลซิกกี้
และข้างหลังมึงอ่ะมาด้วยเปล่าสมัครด้วยเปล่า
มาด้วยครับ
สวัสดีครับ
มึงแนะนำตัวดิ
ออกัสมาร์คครับ
ออกัสมา
มาร์คครับมาร์ค
ออกัสมาร์ค สองคนทำไมวันนี้มึงถึงมาสมัครเข้า JK ครับ
ผมรู้จักกับคนในนี้เยอะครับ
รู้จักเฮ้ยไหนใครรู้จักมันยกมือดิพวกมึงอ่ะ สองคนเยอะตรงไหนเนี่ย
แล้วมีข้างนอกด้วยครับมีข้างนอกด้วยครับอันนี้ถือว่าเยอะของผม
อ๋อเยอะของเขา
แล้วกูมี40รู้จักสองคนเรียกเยอะวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอ้าวก็คือมึงรู้จักกับเขาสองคนวันนี้มึงก็เลยมาสมัครแค่นี้เหรอ
ผมอยากจะ ร่วมรบกับเขาครับ
อ๋อร่วมรบกับเขาอ่ะแล้วตัวมึงคิดว่าสองคนมึงมีดีอะไรที่พอที่จะเข้า JK สองตัวมึงอะ มึงมีอะไรพอดีพอ
ไม่มีแผ่วครับ ผมไม่
มีแผ่ว ใส่สุด
ไม่แผ่วเรื่องปากนะครับ
ไม่แผ่วเรื่องปากด้วย
พร้อมรับใช้ครับ
พร้อมรับใช้
ในบ่อนอยู่
เอากูถามว่าสองคนนี้มีอะไรบ้างเป็นของตัวเองอะตอนเนี้ยมึงหยิบโชว์ดิ
ผมกำลังขึ้นปากฉลามครับ
โอเคค้อนบวก
ตามไปครับ
บวก2กับบวกอะไรแล้วล่ะ
ให้ลูกพี่ก่อนจริงๆต้องให้ลูกพี่ก่อน
บวก5โอเคมีค้อนมีรถอะไรเปล่า
มี250โล3คันครับ
ลูกน้องด้วยใช่ไหมอันนี้รวมกับลูกน้องแล้วใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
แล้วเงินในบัญชีมีเท่าไหร่สองคนอ่ะ
รวมกันเกือบล้านครับ
เกือบล้าน หมายถึงรวมกันแล้วเกือบล้านใช่ไหม
ใช่ครับรวมกันครับใช่ครับ
โอเคโอเคแล้ว
ไม่
อันนั้นเปรมชัยครับ
แล้วมึงมีความสามารถพิเศษอะไรมาโชว์ว่าวันนี้ โอ้โห
นี่หลับโชว์เลยสัตว์
นี่ไง ลูกน้องมึงไม่มีแผ่ว แต่ไม่ได้นอน
ว่าสภาพมันก็ดีแล้ว
ไม่มีแผ่วจริง
ความสามารถพิเศษ
มีอะไรมาโชว์เปล่าคุณชัย
ให้ผมโชว์เลยเหรอครับตรงนี้
อะไรก็ได้อยากจะโชว์อะไรโชว์มา
มีใครในนี้ตึงๆไหมครับ
เอ้ยใครตึงๆวะไอ้แจ็ค แจ็คตึง
ตึงอะไรตึงอะไร
มีใครตึง
จะอะไรตึงครับ
มึงจะอะไรมึงจะอะไร
ต่อยครับ
ตึง
อาวุธก็ได้ครับอาวุธก็ได้ครับอาวุธก็ได้ครับ
ต่อยตึงอย่างเงี้ยอาวุธมีแค่ค้อนจะไปโชว์อะไรได้
ไม่มึงเดี๋ยวมึงเล่นมึงเข้าผิดที่ปะเนี่ยที่นี่มันอาวุธนะเว้ยมึงจะมาต่อยอะไรบ้าเปล่า
ผมอาวุธครับอาวุธได้
ไหวปะเนี่ยเสียเชี่ยอะไรแต่งตัวกับพวกไอ้แบบบาร์โฮสอะ
มาดิกูเองดิมาต่อยอะมากูเอง
เอา
ใส่เกาะแล้วเกาะกูหาย
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เลยอันนี้ต้องเก่งหมดเปล่าอันนี้เลย
พื้นที่นี้เอา มึงต่อยเขาชนะนะไอ้เหี้ยเอาเริ่ม เฮ้ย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 
ไทยเลยระวัง
ไอ้ไทยมึงเข้าไปก่อนดิมึงมาอยู่ข้างบนดิมึงจะมาอยู่อะไร
เอาละไอ้เริ่มหล่นแล้วมึงอย่าหล่นดิมึงหล่นอะไรมึงหล่นอะไรมึงหล่นอะไรเหี้ยมวยกงอะรู้จักเป้ามวยกงอะมึงรู้จักมวยกงเปล่าลำบากเปล่าไอ้ปังตายปังตายมึงอย่าโลกดิเวลาต่อยมึงอย่าโลกดิเสียเอ้ยเฮ้ยโลกอะไรติดมุมติดมุมแล้วติดมุมแล้วแล้วติดมุมแล้วไอ้เหี้ยโดนอัปเปอร์คัตแล้วเมื่อกี้มึงอะ
เฮ้ยเหมือนเขาโดนรัวๆเลยนะ
ไม่ไหว
ไหวเปล่าไหวมึงก่อนแต่งอะไรมึงอะไร
ไหวหรือเปล่า
อันนี้ทรงไม่ดีแล้วทรงไม่ดีแล้วทรงไม่ดีแล้ว
ไม่มีเลย
โอ้โหเฮียมั่นใจจัดมั่นใจจัด
ไว้น้องกู
เรียกหาคนตึงเนี่ยเฮ้ย
ทรงไม่มีเลยอันนี้เขาเรียก
ไม่มีเลยไม่มีเลยขาคงขาแข็งไม่มีเลย
เฮ้ย
โอ้
เนี่ยโอ้โห
เอาศพมันออกไปดิ
โอ้ย
มีทรงเลย
ไปคู่เลย
มันกว้างใหญ่อะ
ไปคู่เลยมึงอะ
มึงเอาลูกพี่มึงออกไปปะ
มันยังอีกไกล
ห่อไปเลยห่อไปเออไป
ไป
ไปรักษาก่อน
มึงจำไว้เสียชีพเสียชีพอย่าเสียสัตว์เว้ย
ไปเปล่ามีคำคมไหมว่าลูกน้องมานี่ก่อน
ไม่ไปแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
มีคำคมอะไรก่อนไปเปล่า นี่จะบอกลูกพี่อ่ะ
แพ้ไม่เป็นไรวันหน้าค่อยเอาใหม่
โอเคขอให้โชคดีวันฟังประกาศผลวันพรุ่งนี้ครับ อาจจะอยู่ก็ได้ครับได้ครับขอบคุณที่มาครับผม รับสมัครคนต่อไปพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ไป reset
เมื่อกี้
เรียกคนต่อไปครับ
อยู่ มีอย่างเดียวคือภาระ
ดาราดิ้นอยู่หน้าบ้าน เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
สวัสดีครับ
ว้าว
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ว่าไงครับชื่อหมีดำครับ ครับแป๊บหนึ่ง ชื่อหมีดำครับ หมีดำเดนเจอร์ครับ
ไอตีไปไหนอะ
ตี reset แป๊บนึง
ไอตี รอไอตีก่อนรอคนสัมภาษณ์ก่อนรอคนสัมภาษณ์ก่อน
ได้ครับ
ไอ้แจ็คสัมภาษณ์ก่อนดิเซิร์ฟมึงก็พูดได้
หมีดำอายุเท่าไหร่
อายุ22ครับ
พ่อแม่เป็นใครลูกเต้าเหล่าใครและแม่เต้าแดนใด
ผมเป็นลูกกำพร้าครับมีอยู่คนเดียวครับ ครับผม
แล้ว
มาครับว่าไงครับ
แล้วมีความสามารถพิเศษอะไรครับ
เดี๋ยวมาวันหนึ่งนะฮะ
น่าจะ เรื่องดูดตีนครับ
ดูยังไง
ครับ ก็บางทีตีก็มาหาเองอะครับผมก็งงเหมือนกันว่าอยู่ดีดูดมันยังไง
คืออะไรไม่เข้าใจ
ก็คือแบบว่าเป็นคนกลัวส้นตีนเก่งครับ
กวนตีนใคร
กับเพื่อนกับคนอื่นเนี่ยครับกวนตีนดีครับ
ถ้ามันกวนตีนโชว์ดิ
กวนตีนอะไรไหนคนไหนขอฟังหน่อยกวนตีน
แบบไหนครับแบบไหนแบบเจอกันครั้งแรกเนี่ยครับเนี่ยครับ
เออจะคุยไอ้ที่จุกอยู่ปะ
มันเบื่อนานแล้วมายัง
อยู่ มึงจะหลับทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เหี้ย
ละ
สวัสดีครับ
รีหลอก
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจุกกู้ครับ
จุกกรู
ใช่ครับ
อันนี้หน้าไปโดนมาครับตกถังสีหรือเปล่า
ลูกครึ่งครับ
ฮะ ลูกครึ่งลูกครึ่งนี่หน้าวอกขนาดนี้เลยครับโทษที
ก็ลูกครึ่งอะครับก็ไม่เคยเห็นลูกครึ่งอะ
ครึ่งยังไงครับ
พ่อเป็นคนแพร่ครับ
ฮะ
พ่อคนแพร่
คนแพร่แล้วแม่ล่ะ
แม่กักตัว
ฮะเหลือจะเชื่อ ว่าแต่อันนี้หน้านี่คือแบบว่า ทำไมต้องอ้าปากหวอตลอดเวลาครับโทษที
เป็น character ครับเอกลักษณ์ไง
อ๋อ
ไม่ว่าเพราะว่า character ผมอย่างเงี้ยใครก็จำผมได้ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนะ
อ๋อ
บอกเขา
เห็นอ้าปากบอกนึกว่าแบบว่าปากเบิร์นครับตัวที
ใช่แล้วผมก็มีเอกลักษณ์ตรงที่ผมมีเครื่องแท็กเตอร์ด้วย
แท็กเตอร์ไงครับ ยังไงไหน
กะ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 ไง
นึกว่าถ่ายเก่งโทษที
ไอ้จุกผ่านเลยจุกผ่านเลยเขา JK
จุกผ่านจุกผ่านจุกผ่าน
จุก JK
จุก JK เลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยผมให้ดูหมด
ได้เหี้ย
ชัดจัดชัดจัดไอ้ตัวนี้พี่แวว
ถามมันนี้มันมีเหี้ยอะไรบ้างในตัวมันอะ
มีอะไรบ้างอาวุธ
มีปักหลามครับ แล้วก็
รถอะ
รถ32กำครับ
แล้วมีอะไรอีกนอกจากอาวุธฉลาม
ไม่พูบวกหนึ่งครับ
เงินเท่าไหร่
มีเงินเท่าไหร่
70,000ครับ
70,000
ครับ
แล้วทำไมถึงอยากเข้า JK ครับ
พอดีว่าชีวิตน่าเศร้าอะครับ พอดีว่าคุยกับผู้หญิงแล้วนกอะครับ ก็คืออยากอยู่ JK เพราะว่า อยากหนีไปบวชอะครับ
ไม่ไปวัดอะ
อ่ะที่นี่ดีกว่าครับโทษทีคือพอดีแบบชีวิตไม่ค่อยมีสีสันนะครับจะได้สีสันบ้างอะ
อ๋อรู้ได้ไงว่าที่นี่มีสีสันครับ
เห็นตีกันเยอะดีครับ อยากลองดูเหมือนกันอยากโดนหมัดโดนตีนอย่างเงี้ยครับ
รอตีแล้วกันนะรอตีเลย
ได้ครับ
มาแล้วมาถึงไหนแล้วอ่ะกูมึงคิดว่ามึงมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างมึงอ่ะนอกจากปากที่มึงเป็นอาวุธแล้วอ่ะ
ฉลามเก่งหมัดตึง
มีเปล่ามีอะไรมีความสามารถพิเศษเปล่า
อยากจะบอกว่าไม้ตึงครับ
ร้องเพลงได้อะไรได้ ไม้ตึง
ครับ
พูดในสิ่งที่แบบไม่เจงไม่มีก่อนเลยจะได้ไม่ต้องโชว์วันนี้ใช่ไหม
เออฉลาดนะมึงเนี่ยฉลาดตอบไหมเนี่ย
อ่ะมีอะไรอีกเปล่าร้องเพลงได้ป่ะมึงอ่ะ
ร้องเพลงไม่ตรงคีย์ครับจะฟังไหมล่ะ
ไม่ฟังดีกว่า โอเค ประมาณนี้มีคำคมส่งท้ายก่อนไปไหม
ไม่มีครับ แต่อยากจะบอกว่ารักนะจุ๊บ
โอเคโอเค ประกาศผลพรุ่งนี้ ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณที่มาสมัคร
อารมณ์เหมือนกูตอบ
ได้เลยครับ
ไวนิดเลย
ได้เลย
ตอบไวนิด
ไปเอาคนต่อไปมา
บางจัดแต่ละคน
ไอ้เหี้ยความสามารถพิเศษไม่มีเหี้ยอะไรกันเลย
จัดไม่มีของด้วย
จืดกันชิบหาย จืดชื่อแหละเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงอ่ะ
ให้มันไปเปลี่ยน
เหมือนน้ำใสอ่ะ
ให้มันไปเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นเครื่องแท็กเตอร์
บางแบบบางเลยอ่ะ
ถ้ามันเล่นแบบกูมีเครื่องแท็กเตอร์อะอะไรวะเครื่องแท็กเตอร์กะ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 เออไว้ผ่าน
แล้ว
ไอ้เหี้ย
สมองวันนี้ขนาดผมเพิ่งตื่นนะเนี่ย
เออ
มึงจะหลับพี่อะไรนักหนาไอสัตว์
ไอ้เหี้ยหมาหลวงตามานี่ที่มึงอ่ะ
นี่อาติเคยเห็นหน้าจุกใช่ป่ะ
เออ
แล้วอาตินึกหน้ามันนะแล้วอาตินึกถึงสภาพหมาที่มันเอาตูดเกาพื้นอะเอาตูดลากกับพื้นมันใช้ขาหน้าเดินอะนึกภาพแล้วทำหน้าฟินอะแล้วทำหน้าฟิน
แล้วตูดเลือดออกอ่ะ
แล้วตูดขี้กากอ่ะแจ็ค
มันขี้เลื้อนเนี่ยมันขี้เลื้อนแดกก็แดกตูดแล้วเอาตูด
ขี้เลื้อนเนี่ย
มันเอาตูดไถกับพื้นอะนึกถึงหน้ามันนะแล้วมันทำหน้าฟิน
อะไรพร้อมจะหลับตลอดเวลาไอ้สัตว์เปิดไม่ได้นะไม่ได้มันเปิดไม่ได้นะ
เฮ้ยเร็วๆดิมึงเอาคนออกไป
ไม่มีใครสเต็ปโดนใจอ่ะ